สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่อง YouTube Go Around เพจ Go Around แล้วก็เว็บไซต์ goldoaround.com GOLDAROUND วันนี้อังคาร 22 สิงหาคมนะครับ สถานการณ์การลงทุนตลาดทองคำในช่วงนี้ ถือว่าน่าสนใจทั้งตลาดทองไทยและทองต่างประเทศเลยนะครับ ทองไทยเองราคาได้มีการปรับตัวลดลงครับ หลังจากเงินบาทแข็งค่าประกอบกับวันนี้มีสถานการณ์การเมืองร้อนๆเยอะแยะนะครับ การเดินทางกลับมาของคุณทักษิณชินวัตรหลังจากเดินทางออกไปต่างประเทศ 17 ปี รวมถึงการโหวตรับรองนายกต้องมาดูว่าจะได้คุณเศรษฐาหรือเปล่า หรือว่าจะต้องมีรอบที่ 4 นะครับ ตรงนี้จะส่งผลต่อราคาเงินบาทอย่างแน่นอนขณะที่ทองคำต่างประเทศหรือว่า gold spot เอง ราคาได้มีการ rebound ขึ้นมานะครับ ส่วนสัปดาห์นี้ทุกคนจับตามองไปที่การประชุมแจ็คสันโฮในช่วงวันศุกร์ครับ ประธานเฟดจะแถลงมีอะไรที่น่าสนใจบ้างเดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณวิโรสินี สดากรผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนบริษัทชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัดนะครับ ไปดูมุมมองของทางชายนิ่งโกลด์ทั้งการลงทุนในประเทศ และก็การลงทุนทองในต่างประเทศว่าจะทำอย่างไรกันดี สวัสดีคุณวิโรสินีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ขอเริ่มจากทองไทยก่อนเลยครับสถานการณ์การเมืองร้อนๆทองไทยร่วงลงมาแล้ว
ค่ะ
จะเอาไงกันดีครับ
ทองไทยเนี่ยที่ร่วงลงก็มีสาเหตุ2หลักแยกกันเนอะคือ 1 spot rebound ช้าเขาเรียกว่า
ครับ
rebound น้อยแต่2ค่าเงินบาทแข็งค่าเร็วเกินไปก็เลยทำให้ราคาทองไทยเนี่ยร่วงหล่นลงมา
อืม อืม
ค่ะ
ตอนนี้ลงมาแถวก็ถือว่าเป็นโซนซื้อได้อย่างฮะ 31,600
โซนซื้อค่ะ 31,500ถือว่าเป็นโซนซื้อเลย
อ่า
ตรงนี้เป็นโซนซื้อ เพราะตอนนี้ราคาก็น่าจะอยู่ประมาณ 530 ซื้อเป็นจุดแรกนะคะ จุดแรก
ครับ
อันนี้จุดแรกในเคสที่ภาวะบาทเนี่ยยังคงนิ่งๆอยู่แบบนี้ แต่ถ้าเกิดวันนี้จะมีการโหวตเลือกนายก แล้วมีเหตุปัจจัยสมมติว่าได้นายกวันนี้สมมุตินะคะ เพราะว่า
อืม
รอบนี้ถือว่าเป็นรอบที่ลุ้นได้มากที่สุด
ครับ
กว่าช่วงที่ผ่านมาเนอะ
ครับ
ดูจากข่าวและอะไรประเมินหลายๆอย่าง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดโหวตได้นายกวันนี้บาทอาจจะแข็งค่าลงมาอีก step หนึ่งอาจจะได้เห็นราคาไทยแวบๆแวบๆนะคะ
อืม อืม
313 31380
อืม
ถ้าอันนี้มีข้อแม้ตรงที่ว่าค่าบาทแข็งในขณะที่ gold spot ยังผ่าน 1,900 ไปไม่ได้
อืม
เราก็อาจจะได้เห็นร่วงลงมาหล่นแวบๆเพราะค่าเงินบาทอย่างเดียวนะคะ
กรณีที่คุณทักษิณกลับมานี่จะช่วยทำให้การเมืองไทยมีความนิ่งไหมครับในมุมมองของคุณวิโรสินีเอง
ก็จะเห็นความนิ่งยากขึ้น
อ่า
เพราะมันจะมีข้อขัดแย้งกันทั้งที่คนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย
ครับ
ก็ ยังมองเรื่องเป็นในโทนที่ยากขึ้นนะคะ
อืม แต่ว่าให้โฟกัสการเลือกนายกรอบ3เป็นหลักก่อนวันนี้
ถูกต้องค่ะเพราะว่าตัวยืนพื้นที่จะเป็นตัวกำหนดค่าเงินบาทที่ชัดเจนก็คือการโหวตเลือกนายกว่าได้หรือไม่ได้ในรอบนี้ถ้าได้รอบนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยแข็งแล้วก็ปัจจัยอื่นๆก็มาเวทน้ำหนักลบเอาว่าสมมุติว่าเราคิดประเมินว่าแข็ง
ครับ ครับ
10% ปัจจัยอื่นมาเวทลดน้ำหนักก็เหลือ8เหลือ7ก็ละก็ว่ากันไป
อือฮึ
ประมาณนั้น
ถ้าไปเกี่ยวแถว3138 31,300ได้ ตรงนี้ถือสั้นถือยาวครับ
ค่ะ ถือยาวเลยค่ะ
ถือยาวเลยเนาะ
ใช่ เพราะว่าเรามองว่าการที่ค่าเงินบาทแข็งค่ามาในระดับนี้ได้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่มันหนุนให้เราได้ราคาไทยที่ถูกจากที่เราเห็นว่าที่ผ่านมามันโซนบนตลอดเลย ไม่เคยเห็นโซนล่างนะคะ
อือฮึ อือฮึ ยาวนี่ขนาดไหนครับ
อาจจะต้องใช้ระยะเวลาเป็นเดือนค่ะไม่ได้เล่นสั้นแน่นอน
อืม
เพราะว่าตราบใดที่เรามีข่าวการเมืองที่ดีขึ้นเรื่อยๆ สมมติว่าเราโหวตได้นายกมันอาจจะมีปัญหาขลุกขลักช่วงระหว่างเริ่มต้น
ครับ
สมมติถ้าได้นะคะ
อืม อืม
ช่วงระหว่างเริ่มต้นอาจจะมีทำให้อ่อนสะบัดขึ้นไปบ้าง แต่โดยรวมอ่อนเพื่อกลับมาแข็ง เพราะเรามีผู้นำใช่ไหมคะ
อืม
แล้วมันก็จะเป็นโทนแข็งค่าไปสักระยะหนึ่ง จนกว่าเราจะเห็นว่าพอได้มาปุ๊บนโยบายอะไรที่ทำได้และอะไรที่ทำไม่ได้มันก็จะสะบัดอ่อนอย่างเงี้ย
ครับ อืม
ก็ถือว่ามันจะกดราคาทองไทยไปสักระยะหลังจากที่ทองไทยหลุด 31,500 นะ
อื
มันจะกด
มๆ
เล่นโซนล่าง เหมือนกับว่าให้เราเก็บแล้วเราก็ถือ
อืม
พอเล่นถ้าเล่นรอบก็เล่นได้ แต่ว่ารอบมันจะมีราคาไทยที่ต่ำลงอ่ะ อย่างที่เราไม่เคยเห็น
อืมๆ อือฮึ
นะคะมันก็ต่ำลงก็เล่นรอบแล้วก็เข้ามาเก็บใหม่อยู่แค่เนี้ย
อืมอาจจะ
จนกว่าบาทจะกลับอ่อนค่าหยุดแข็งกลับอ่อนแล้วสปอตหลังจากที่พักฐานด้านล่างแล้วกลับมาขึ้นนั่นแหละค่ะ
อือฮึมาถึง Gold Spot เลยครับช่วงนี้เมื่อวาน
ค่ะ
rebound ขึ้นมานิดเดียว
ค่ะ
ไม่ถึง 1,900 ตรงนี้แนวโน้มยังดูไม่ดีอยู่ไหมครับ
อืม ยังลุ้น 1,900 อยู่ค่ะ ตรงนี้ถ้าเกิดผ่าน
อือฮึ
1,900 ไปได้เราเรียกว่ากรอบการ rebound เราเคยคุยกันถึงตัวเลขหลักๆก็คือ 1885 ใช่ไหมคะอันเนี้ยเขาลงมา
ครับ
test และเขายืนได้แล้ว ตอนนี้เขากำลัง test ผ่าน เขาเรียกว่า test เพื่อเป็นด่านแรกเลย
อืม
1,900 ถ้าเขาผ่านไปได้ เราจะได้เล่นรอบการ rebound ที่สูงขึ้น อย่างเช่น ไปถึง 1923 จนถึง 30 แต่ทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกว่า set การ rebound เพื่อกลับมาลงพักฐานในส่วนที่เหลือของไตรมาสที่
อืม
3 เหมือนเดิม แต่แค่ว่าเขา
อืม
rebound เพื่อปรับ indicator ให้ลงได้ลึกขึ้น หมายถึงลงลึกขึ้น ลงได้นานขึ้น ไม่ใช่ลงกระปิบกระปอยแล้ว indicator ตึงแล้วก็ต้องเด้ง แล้วก็ลงเหมือนอาทิตย์ที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าเขาทำ
อืม
low ทุกวัน แต่ระหว่างวันน่ะเด้งขึ้นแล้วลง เด้งขึ้นแล้วลงตลอดเนี่ยเขาเรียกว่าพักเหมือนปรับ
ครับ
indicator ที่มันตึง
อาๆ
ทยอยปรับในวัน ถ้าเราเห็นรอบการ rebound ชุดนี้ได้อะเราอาจจะไม่ได้เห็นรอบการทยอยปรับในวันแบบนั้น เวลาเขาลงเขาจะเป็นลงรูด
อืม
แล้วก็ rebound แล้วก็ลงรูดประมาณนั้นมากกว่า
อือฮึสัปดาห์นี้มีประชุมสำคัญที่ผมมองคือ2เรื่องคือประชุม
ค่ะ
BRICS กับประชุม
ค่ะ
Jackson Hole
ค่ะ
อะฮะมองยังไงครับ2สถานการณ์นี้
ถ้า BRICS ก่อนเนอะ BRICS เข้ามาในจังหวะที่ไม่ดีเท่าไหร่
อืม อืม
BRICS เขาก็คือการรวมกลุ่มของประเทศ B ก็คือบราซิล R รัสเซีย
บราซิล
I อินเดียเนอะ
ครับ
แล้วก็ C China China เนี่ยตัว
ครับ
China เนี่ยเขาพยายามที่จะดันค่าเงินหยวนเป็นสกุลหลักของโลก แต่บังเอิญว่าช่วงนี้จังหวะหยวนเขาไม่ดีเท่าไหร่จีน
อืม ครับ
ก็คือเศรษฐกิจเขาชะลอตัว แล้วก็ตัวเลขอะไรต่างๆออกมาไม่ดี แล้วก็มีการลดเขาเรียกว่าลดอัตราดอกเบี้ยกระตุ้นเศรษฐกิจเราก็รู้ว่ามันไม่ดีเนาะ
อืมๆๆ ครับ
ถ้าจะผลักดันตอนนี้ก็เหมือนกับดันแล้วเหนื่อย
อืม
เราก็เลยมองว่าจังหวะเขาไม่ดี ถ้ามาในช่วงประชุมกันในช่วงเศรษฐกิจเขาดี
อืม
ก็จะมีคิดว่ามีผลกับ กับ sentiment ของตลาดทองตลาดอื่นๆ แต่พอมาจังหวะไม่ดีเราก็คิดว่าเขาไม่น่าจะดันเยอะ เขาน่าจะประชุมเหมือนรอบเหมือนครบรอบกับประชุมกันอะไรเงี้ย
อืม
เป็นการกระชับมิตรสัมพันธ์กันมากกว่า
อืมๆ
แล้วก็เลยมองข้ามเรื่องบิกไป
ตอนแรกดูเหมือนจะเข้มแข็งนะครับแต่หลังๆก็ดูเหมือนก็มีความแตกความคิดกันมากขึ้นครับไม่ลงรอยกันมากขึ้นนะอย่างอินเดียอย่างอะไรพวกเนี้ยถูกไหมครับ
นะคะ ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าบังเอิญว่าเศรษฐกิจจีนดูอ่อนแอเพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดจะดันใครเป็นผู้นำเขาต้องเข้มแข็งตลอดพอไม่เข้มแข็งอ่ะ
อาครับ อืม
อินเดียเราก็รู้ว่าที่ผ่านมาก็ฝักใฝ่อเมริกาเนอะแล้วก็มาหลังๆก็มารวมกลุ่มกับบิกเพราะว่าดูเหมือนว่าจะไปได้
ครับ
มีคนอยากเข้าร่วมบิกมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่พอจีนเริ่มแผ่วๆแล้วก็รัสเซียเริ่มมีปัญหาอะไรเงี้ยเราก็เลยเห็นความคิดแตกแยกกลับมาอีกครั้งหนึ่งประมาณนั้นมากกว่า
อืม อืม Jackson Hole ล่ะครับ ประจำปีเฟด
ถ้าแจ็คสันโฮเราให้ความสำคัญมากกว่าตรงที่ว่าเขาก็มาถูกช่วงเวลาตรงที่เงินเฟ้ออเมริกาเขาเด้งขึ้นมาพอดีเนาะ
ครับๆ อืม
เด้งขึ้นมาจาก low ก็คือ 3.0 ตอนนี้ 3.2เด้งมาไม่เยอะแต่ถือว่าเด้งครั้งแรกเพราะฉะนั้น
ครับ อืม
มีโอกาสที่การแถลงการจะมุ่งไปสู่คำถามแบบเร่งเร้าว่าดอกเบี้ยยังคงต้องขึ้นต่อไปอย่างน้อยอีกหนึ่งครั้งและถ้าเกิดรอบหน้าจนกว่าจะถึงการประชุมจริงๆอะรอบหน้ามันจะมีเงินเฟ้ออีกครั้งหนึ่งแล้วก็
อืม อืม
มีตัวเลขตลาดแรงงานอีกครั้งหนึ่งถ้าตัวเลขเงินเฟ้อมันเด้งอีกล่ะหนึ่งครั้งมันจะพอไหมก็ต้องเป็นคำถามต่อไปเนี่ยก็กดราคาทองลงมาได้แต่ช่วงนี้
อืม อืม
ช่วงจันทร์จนถึงพฤหัสเนี่ยเป็นช่วงปลอดข่าวมันก็จะเป็น technical rebound แต่ rebound แบบเก็งข่าวก็คือ
อืมๆ
ค่อยๆซึมขึ้นไม่ได้ rebound แบบแรงแบบกระชากหวือหวาค่ะ
อือฮึๆก็คือก็เป็นจังหวะที่
อืม
ปลายสัปดาห์พอดีถูกไหมครับเจอโรม Powell แถลงวันศุกร์ก็อาจจะมีการรูดได้ถ้าเกิดเจอโรม
ใช่
Powell บอกว่ายังอาจจะต้องขึ้นอีกมากกว่า1ครั้งนี่โอ้โฮยุ่งเลยนะครับผมว่า
ใช่ ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยมองเซตนี้เป็นเซตของการ rebound ช่วงต้นสัปดาห์แบบจันทร์ถึงพุธพฤหัสอะไรเงี้ยยังคง rebound ได้
อืม
แต่ถ้า rebound แล้วเขาไม่สามารถทะลุ 1930 เนี่ยให้ระมัดระวังว่าฐานเดิมอย่างเช่น 1885 อาจจะรับไม่อยู่
อืมแล้วจะไปถึงไหนครับ
ถ้า 85 รับไม่อยู่ลงมาอีกรอบรับไม่อยู่เขาจะไป 1855 ค่ะ
อือฮึ
ก็จะเป็นตัวเด้งรอบใหม่ลงมาปุ๊บก็จะเด้งแบบนี้แหละเด้งขึ้นมาถ้าเกิดเด้งเราไม่ผ่าน 1,900 ก็คือเด้งเพื่อลงแต่ถ้าเกิดเด้งรอบนั้นแล้วผ่าน
อืม
1,900 ก็คือกลับเทรนเลยก็คือเรียกว่าการพักฐานก็จบแต่เราต้องไปดูใกล้ๆอีกทีหนึ่งเพราะมันจะมีปัจจัยเข้ามาให้เราพิจารณาอีกเยอะทั้งเรื่องดอกเบี้ย
อืม อืม อืม
ของอเมริกาทั้งเรื่องอัตราเงินเฟ้ออัตราแรงงานอะไรพวกนี้ค่ะ
แผนการลงทุนเอาไงดีครับในช่วงวันอังคารถึงพฤหัสก่อน
ถ้าช่วงวันนี้เราเห็นการ rebound ได้ก็เป็นย่อ buy แต่ว่า
ครับ
ต้องบอกว่ากำไรไม่เยอะนะเพราะว่ามันเป็นค่อยๆ
อืม
rebound ซึมขึ้นอย่างเช่นคนพอร์ตว่างเนี่ยไม่มีของก็อาจจะซื้อเลย1895ตรงนี้นะคะซื้อเลยตรงนี้แล้วก็เผื่อถัวที่188
อือฮึ
88ถึง85แค่นั้นตั้ง
ครับ
stop loss ไว้ที่1880ถามว่าเล่นรอบเก็งกำไรได้ไหมถ้าภายในวันมันจะขึ้นไม่เยอะเนอะมันจะได้ 1,900 1,906
อืม อือฮึ
จนถึง1910ถ้าผ่าน10ไปได้เนี่ย ก็เป็นช่วง 2-3 วันอาจจะได้เห็น 23 หรือ 30 แต่คิดว่าไม่เกินค่ะ แล้วก็ปรับขายลง
อืม
เพราะว่ายังไงแจ็คสันโฮมาดักเราแล้ว
อ่าฮะอ่าฮะ
มาดักวันศุกร์แล้ว
ก็คือเล่นกรอบ
ขึ้นมันก็ต้อง
นี้ไปจนถึงก่อนประชุมแจ็คสันโฮถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ เล่นกรอบนี้ไปก่อน ก่อนแจ็คสันโฮหรือว่าอาจจะหลังแจ็คสันโฮนิดหน่อยก็ได้ค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้า buy ช่วงนี้ยังถือว่า buy ต่ำในโซน rebound แต่พอเกิน 1915 ขึ้นไปเนี่ยเขาเรียกว่า buy เริ่มสูงขึ้นและไม่น่า
ครับ
buy
ไม่ได้บาย
ก็จะรอจังหวะแบบเด้ง sell เอา
โอเคได้ครับงั้นก็ต้องเกาะไปเรื่อยๆเนาะ
ค่ะ
สถานการณ์การเมืองไทยเรื่องของแจ็คสันโฮอะไรก็ต้องมีให้เรื่องที่ตามอยู่เยอะแยะพอสมควรขอบคุณครับ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้องขอบคุณคุณวิโรสินี สดากรผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนของทางชายนิ่งที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้นะครับอย่างที่คุณวิโรสินีบอกแหละครับทองไทยลงมาแถว 31,500 31,600 เป็นจุดเข้าซื้อนะครับ แล้วก็เผื่ออาจจะถัวถ้าลงมาอีกนิดนึงนะครับแต่การลงทุนรอบนี้ก็ให้ทิ้งไว้ยาวๆเลยนะครับอาจจะแบ่งเป็น2ส่วนก็ได้ รอบสั้นส่วนหนึ่งรอบยาวส่วนหนึ่งส่วนทองต่างประเทศมีการ rebound กลับขึ้นมาทางเทคนิคนะครับอาจจะไปได้ถึง 1930 เพื่อไปรอการประชุมแจ็คสันโฮในช่วงปลายสัปดาห์นี้และถ้าเกิดว่าเจอโรมพาวเวลยังออกมาหรือว่ายังจะต้องขึ้นดอกเบี้ยต่อราคาทองคำอาจจะลงพักฐานแรงอีกรอบหนึ่งนะครับตรงนี้ก็ต้องวางกลยุทธ์ดีๆเพราะว่าในช่วงจันทร์ถึงพฤหัสเองก็ยังมีแนวต้านหลายๆจุดนะครับที่จะต้องราคาจะต้องผ่านไปให้ได้ก็ลองใช้ข้อมูลที่คุณวิโรสินีแนะนำไปปรับแผนการลงทุนกันนะครับและนี่ก็คือข้อมูลที่ทางโกลาวหยิบยกมาฝากกันในวันนี้ถ้าชื่นชอบฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆของโกลาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ